สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกระแส สตอรี่ เอฟ ซี น้องต้าวหยองที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้ก็มาอัปเดตความดังความปังของน้องต้าวหยองนะคะ พศนี้นะคะ คงต้องยกให้เขาแล้วล่ะค่ะสำหรับดาวร้ายหน้าหวาน แดนเซอร์เงินล้าน ต้าวหยองยุคลเดชนะคะ ก็มาอัปเดตความดังความปังนะคะ กับละครช่องแปดของน้องนะคะ ตอกย้ำความสนุกทุกจอในสไตล์ช่องแปด ด้วยละครขวัญใจมหาชนไอ้หนุ่มรถไถ ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เป็นการรวมตัวของเหล่านักแสดงศิลปินลูกทุ่ง ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ และดาวติ๊กต็อกชื่อดังมากที่สุดของประเทศไทย มารวมตัวไว้ที่หน้าจอของช่องแปด เมื่อรถไถเกิดมีชีวิตภารกิจสุดจี๊ดจึงเริ่มขึ้น โดยเบิ้ลปทุมราชสวมบทหนุ่มเมืองกรุงที่มีเหตุต้องมาใช้ชีวิตในบ้านนาแบบกะทันหัน ฮาเกินคำบรรยายพร้อมเปิดตัวนางเอกใหม่ของช่องแปด ซาร่า ชัชยา กับบทบาทครูสาวขวัญใจชาวบ้าน น่ารักสวยแสบจนหนุ่มๆต้องเหลียวหลัง แถมเซอร์ไพรส์ด้วยต้าวหยองหนุ่มน้อยจากวงระเบียบวาทะศิลป์ที่มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์ ถูกใจแม่ยกทั้งหลายพร้อมเทหมดหน้าตักมาประชัน เล่นละครทีวีบนหน้าจอช่องแปดเป็นครั้งแรก โดยมีสาวน้อยมากความสามารถลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น มาร่วมลงจอประเดิมละครครั้งแรกอีกเหมือนกัน เสริมทัพความมันความฮาด้วยแซคชุมแพ ไอยาอาลียา เกริกชิลเลอร์ ฝนธนสุนทร และอีกหลายคน ที่สำคัญละครยังให้ความสำคัญและถ่ายทอดเนื้อหาของ Hometown Smart Farmer สอดแทรกวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวบ้าน กระตุ้นเตือนคนรุ่นใหม่ให้หันมาใส่ใจผูกพันและกลับมาพัฒนาบ้านเกิดอย่างลึกซึ้งอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ ดอทคอม ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กระแส สตอรี่ด้วยนะคะ